สวัสดีแฟนช่องทุกคนนะจ้า สวัสดีวันนี้วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ซึ่งมื้ออื่นก็เป็นวันหวยออกแล้วจ้ะ แอดว่ามื้อนี้สิพักสิบ่ลงคลิป แต่ว่าพักบ่ได้ เพราะว่าแอดฝันดี ฝันดีคัก แอดสิมาเว้าให้ฟังเด้อจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันก็อ่าเป็นแค่ความฝัน เป็นแค่ความฝันเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่า ว่าเลขมันสิออกหรือว่ามันสิมาบ่จั่งซี้แหม แต่ว่าแอดฝัน แอดนอนไปเนาะ แต่ว่าก่อนนอนน่ะแอดก็ไหว้กราบพระแล้วก็อธิษฐานว่า ถ้าเลขที่ ถ้าเลขที่ลูกซื้อไว้นี่ ถ้ามันสิเข้าก็ขอให้ลูกฝันว่าลูกได้ปลาได้กุ้งอิหยังหลายๆเด้อสาธุอิหยังก็ขอให้ ขอให้ คือขอให้ถูกแหน่เด้องวดนี้ แอดก็เว้าประมาณนี้เนาะ แล้วแอดก็ ก็นอนไป ตื่นขึ้นมาตีสาม เออ ตีสามกับตีสี่แล้วล่ะ แอดสะดุ้งตื่น แต่ว่าแอดฝันว่า ก่อนที่จะสะดุ้งนะแอดฝันว่า แอดไปนั่งอยู่กับผู้ใดนี่ล่ะ นั่งอยู่กันหลายคน แบบนั่งอยู่กันหลายคนแล้วก็นี่มัน มันจะมีหนังสือพิมพ์เก่าๆเนาะ บัดคือทุกคนน่ะก็จะมองหนังสือพิมพ์จั่งซี้แหม แล้วแล้วหนังสือพิมพ์น่ะ หนังสือพิมพ์มันก็สิเลื่อนให้ผู้นั้นผู้นี้ไปเบิ่งจั่งซี้แหม เอ่อ แต่ว่าคันสิว่า คันสิว่าเราลุกไปเบิ่ง แต่ว่าคนทุกคนบ่ได้ลุกแหม แค่ชะโงกหน้าเบิ่ง แต่หนังสือพิมพ์มันก็เลื่อนให้เบิ่งซื่อๆนั่นแหม มันเป็นหนังสือพิมพ์แบบว่าเก่าๆจั่งซี้แหม แล้วคืออยู่ในความฝันเนาะ มันก็จะเป็นเลื่อน เลื่อนให้ผู้ผู้นั้นผู้นี้ก็ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง แต่ว่าก็จักเขาคุยอิหยังกันก็บ่รู้ เออ ซึ่งบัดนี้แอดก็เห็น แอดเห็นเลขสามตัว แบบว่า อ่า สามตัวมันเป็น คือ คือลักษณะของเลขมันเป็นแบบว่า ตัวใหญ่ๆสี สีดำดำเปื้อนๆนะมะ แต่ เอ่อ แบบประมาณคือจั่งเราเอาสีเมจิกไปเขียนไม้ บัดนี้ก็สีมันเลอะไปนำลายไม้จั่งซี้แหมจ้ะ สีมันจะวิ่งไปตามลายไม้แล้วมันเฮ็ดให้เลอะเทอะจั่งซี้แหม นั่นล่ะ แล้วแอดก็เห็นเลขสามตัว เอ่อ ศูนย์หกแปด เห็นตัวดำเลยล่ะ ดำเลอะๆจั่งซี้แหม บัดนี้แอดก็ เอ่อ บัดนี้แอดก็สิบอกคนอื่นว่า เอ้า เห็นบ่เลขนี่ ก็คือนึกในใจเนาะ จะบอกว่าเห็นเลขหรือเปล่า จะถามเขาแต่ว่า แต่ว่ามันเป็นหยังความรู้สึกแบบว่าเว้าบ่ออก บอกบ่ได้แหมจ้ะ แบบอยากเว้าแต่ว่าเว้าบ่ได้น่ะแหม แบบ อ่า เขาก็เว้ากันไปอย่างอื่น แต่ว่า แต่ว่าก็จักเขาเว้าอิหยัง แบบว่าเขาก็เว้าแบบว่า จักเขาเว้าอิหยัง เราฟังบ่รู้เรื่อง เออ เราฟังบ่รู้เรื่อง แต่ว่าในความฝันก็คือเรานั่ง เรานั่งรวมอยู่กับเขาอะจ้ะ บัดนี้แอดก็เลย บัดนี้ออกจาก ออกจาก เอ่อ เบิ่งหนังสือพิมพ์แล้วจั่งซี้ แอดก็เลยย่างไป ย่างไปเป็นขึ้นบันได เออ ขึ้นบันไดบัดนี้ อ่า แอดจะถ่ายให้เบิ่งนำเด้อจ้ะ เพื่อมันจะบ่เป็นการน่าเบื่อเนาะ แอดย่างขึ้นบันไดสูงสูงบันไดไม้ ขึ้นไปเทิงสูง แล้วบัดนี้ก็มีคนย่างนำ เออ ก็คือคนเขาย่างขึ้นลงคือกันนั่นล่ะ บัดนี้แอดก็ว่า เอ้า ไม้มันก็เก่าเก่าผุผุพังพังเนาะ มัน มันก็สิหลุดแหน่บ่หลุดแหน่ล่ะ แอดก็เลยย้านก็เลยแบบว่า เอ่อ คือราวมันก็โยกแล้วจั่งซี้แหม แอดก็เลยหยิบ เอ่อ ไป ไปจับไม้แล้วหยิบน็อตดึงน็อตขึ้นมาตัวหนึ่งว่า โอ๊ย นี่มันสิพังแล้ว โอ๊ย คือมาเป็นตาย้านแท้จั่งซี้แหม แอดก็เลย อั่น เอ่อ นั่นล่ะ แอดก็เลยสิย่างลงไป แต่ว่าความรู้สึกก็คือย่านแบบว่า โอ๊ย โอ๊ย มันคือสูงแท้มันสิบ่ตกบ่จั่งซี้แหม แอดก็ แต่ว่าก็บ่ได้ ก็บ่ได้ย่าง นั่นล่ะ บัดนี้แอดก็ตื่น ตื่นขึ้นมาบัดนี้แอดก็ไป ไป อ่า ไปเข้าห้องน้ำ พอไปเข้าห้องน้ำแล้ว ตื่น ตอนนี้ตื่นแล้วเดะ Morgen บัดนี้ตอนนี้แอดก็ตื่นแล้ว พอแอดตื่นขึ้นมาปุ๊บ เออ แอดมาเข้าห้องน้ำแล้วแอดก็ อ๋อ แอดก็จำได้ อ๋อ ความฝัน เออ ฝันได้เลขนี่หว่า แล้วแอดก็เลยมาเขียนจ้ะ แอดก็เลยมาเขียนไว้ในโทรศัพท์นี่ล่ะ หยิบโทรศัพท์มาเบิ่งเวลา อ๋อ ตีสี่กว่าแล้ว เอ่อ ตี เข้าตีสี่แล้วไม่ใช่ตีสี่กว่า ตีสามเข้าตีสี่จ้ะ แล้วแอด แอดก็เลยนอนต่อ บัดนี้นอนต่อ <coughs> บัดนี้นอนต่อ บัดนี้แอดก็ฝันต่ออีก ฝันต่อ รอบนี้ก็คือ ฝันว่าไปไสบุ คนหลายหลาย อ่า สองข้างทางมันเป็นแบบว่า เป็น เป็น เป็นสนะ จะว่าสนามหญ้าก็บ่แม่นเป็นทางกว้าง กว้างเติบจ้ะ กว้าง นี่นี่ประมาณที่ว่าแอดถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ สอง แต่ว่าสองข้างทางจะเป็นป่านะ แล้วคนก็ยืนอยู่ทุกมุมหั้นล่ะ หลาย คนก็หลายบัดนี้ แอดก็ย่างไปเนาะ แต่ว่าข้าง เอ่อ คล้ายๆว่าป่ากกป่าหยังมันขึ้นเนาะ คราวนี้คือมันก็มีน้ำ น้ำใส แต่ว่าความรู้สึกคือว่าเขา ถ้าเข้าไปในป่ากก ต้นอิหยัง ต้นอ้อจั่งซี้แหม คล้ายๆต้นอ้อเนาะ ถ้าเข้าไปในต้น ในป่าต้นอ้อก็คือน้ำจะหลาย อืม เอ้ย น้ำจะหลาย น้ำใสแล้วน้ำลึกจั่งซี้แหม บัดนี้ เออ บัดนี้แอดก็ บัดนี้แอดก็ย่างเล่นเนาะ ข้างๆไป ย่างไป คราวนี้แอดเหลียวเห็นปลาตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลย เออ ปลา ปลามันดิ้นแอดว่า เอ้า ป๊าด ปลาอิหยังคือ อั่น ตัวใหญ่แท้ แต่ว่าบ่รู้ว่าปลาอิหยังโตส่ำ ส่ำขาอ่อนเราเลย ขาโต้ยขาใหญ่ใหญ่นี่ นี่แหละ บัดนี้แอดโต โตดำเดะ แต่ว่า อั่น ลักษณะมันคือ อั่น คล้ายๆคือปลา ปลาจระเข้น่ะแหม หัวมันจะเป็นปากแหลมๆยาวๆจักหน่อย ปากยาวๆแบบฟันเลื่อยจั่งซี้แหม แบบ เออ แต่ว่าโตมันจะอ้วนดำนั่นล่ะ บัดนี้แอดก็เลยบอกว่า อุ๊ย ปลาอิหยัง บัดนี้แอดก็เลยไปจับปลาแม่นบ่ จับดึงมันขึ้นมาจาก จากในน้ำ ดึงมันขึ้นมา อั่น นั่นล่ะ จับมันซิดขึ้นมาเทิงโคก เออ บัดนี้แอดก็เลยกดหัวมันไว้ บัดแต่ว่าความรู้สึกแอดว่า ป๊าด ปลาตัวใหญ่จั่งซี้น่ะ อ่า สิจับมันอยู่บ่ ก็ย้านแบบว่า ย้าน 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 อ่า ก้างมัน ย้านครีบมันน่ะปากมือ ย้าน อ่า ย้านมือไปถูก อ่า ฟันของปลาจั่งซี้แหม บัดนี้นั่นล่ะ บัดนี้แอดก็ดึง บัดนี้แอด แอดก็เอา แต่ว่าบ่รู้ว่าไปเอาครีมมาจากไส เอาครีมมาคีบปากปลา ฟาดบุบจั่งซี้แหม แล้วก็แบบ เออ แต่ว่าความรู้สึกว่าเป็นตาจับยาก แต่ว่าปลาน่ะบ่ดิ้นบ่หยังเลย ให้จับสบายเลยจั่งซี้แหม โตใหญ่แบบ แล้วแอดก็เลยจับ แอด แอด ด้วยความว่า ด้วยความว่าแอดก็ย้านแบบว่าย้านมันดิ้นเนาะ ย้านมันหลุดมือจั่งซี้แหม แอดก็ แอดก็กดหัวมันไว้ <laughs> จับครีมสอง สองอัน ครีมหนีบปากมันไว้แหม หนีบปากสองอันมันไว้แล้วก็กดหม้องหัวมันไว้น่ะ ปลามันก็อยู่ซื่อซื่อมันก็ให้จับ มันก็บ่ได้ดิ้นบ่ได้หยังเนาะ แบบ ป๊าด นี่ แอดคิดว่าแอดฝันดีคัก คือความอ่าเนาะความหมายของเฮาเนาะถ้าถ้าเป็นคนฝันแม่นเด้เนี่ย จะเป็นคนฝันแม่นน่ะก็จะหมายถึงว่าเลขเฮาอ่ะหวยเฮาที่ว่าเฮามีไว้แล้วอยู่ในใจหรือว่าเฮาซื้อไว้แล้วน่ะจะเข้าจั่งซี้แหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันก็คือความฝันเนาะมันก็เป็นแค่ความฝันแต่สำหรับไผเอ่อสำหรับผู้ใดสิลองเบิ่งลองเสี่ยงเบิ่งตามแอดก็ลองเบิ่งจ้ะคันคันบ่มักก็บ่เป็นหยังก็ผ่านเนาะซึ่งเราก็บ่รู้เนาะว่าความฝันนี่มันจะมาจริงหรือบ่จริงเนาะบางบางบางเทื่อแอดน่ะเป็นคนที่ฝันน่ะบางเทื่อมันมาอีหลีมันมาตามที่แอดฝันนั่นล่ะแอดฝันเห็นโตใดมันก็ออกโตนั้นตรงๆเลยน่ะแอดก็มีแต่ว่าบางเทื่อแอดฝันเห็นโตจ๊ะๆจั่งซี้คือกันแอดไปซื้อก็บ่ออกคือกันจ้ะ <laughs> แต่ว่าเว้าไปเว้ามาแอดก็เห็นเลขแปดกับเลขศูนย์แล้วนะแต่ว่าซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกคนคิดพิจารณาเอาเนาะหรือว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่เห็นชัดเนาะเลขแปดโอเคจ้ะจังใดแอดกะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดกะจะขอตัวลาไปก่อนมองเห็นแอดจะขอตัวลาไปก่อนจ้าจังใดกะขอให้ทุกคนโชคดีมื้ออื่นจ้าขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคน <coughs> แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ